ล่าสุดเนี่ยนะคะจากการที่ เจ เค เอ็น เนี่ยยื่นขอให้ศาลล้มละลายกลางนั้นฟื้นฟูกิจการก็ได้มีคำสั่งไฟเขียวแล้ว
ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการของบริษัทตามมาตรา เก้าสิบทับสิบ แห่งพรบล้มละลาย
ผลจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้บ้าง อันดับแรกนะคะอำนาจหน้าที่ในการจัดการกิจการทรัพย์สินของ เจ เค เอ็น เนี่ยสิ้นสุดลงค่ะตามพรบล้มละลายมาตรา เก้าสิบทับยี่สิบ สิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายของผู้ถือหุ้นของบริษัท เจ เค เอ็น ก็ระงับลงด้วยนะคะ
ครับ
เว้นเฉพาะสิทธิ์ที่จะได้รับเงินปันผล ใครไปซื้อหุ้น เจ เค เอ็น ไว้และจะต้องได้รับเงินปันผลยังคงได้อยู่นะคะ แล้วก็สิทธิ์ดังกล่าวนี้เนี่ยตกแก่ผู้บริหารชั่วคราวเท่านั้นจนกว่าจะมีการตั้งผู้ทำแผนขึ้นมาดูแลต่อ เราคาราคาซังตั้งแต่ปีที่แล้วในเรื่องของการยื่นขอฟื้นฟูกิจการ
ครับ
บรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยก็หึมหึมเอายังยึดได้ยัง พิทักษ์ทรัพย์ได้ยังเอาได้ยังนะคะ ล่าสุดเนี่ยนะคะจากการที่ เจ เค เอ็น เนี่ยยื่นขอให้ศาลล้มละลายกลางนั้นฟื้นฟูกิจการก็ได้มีคำสั่งไฟเขียวแล้วให้ฟื้นฟูกิจการ
ก็คือได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการตามกฎหมายนั่นเอง
ค่ะ
ทั้งนี้ทางด้าน เจ เค เอ็น เองเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งอ่าแจ้งออกมานะฮะแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ตลาด
คือบริษัทก็ออกแถลงการบอกขอแจ้งว่าศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการของบริษัท
ค่ะ
ก็คือวงเล็บว่าตัวเองเนี่ยคือลูกหนี้
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ฟื้นฟูของบริษัทลูกหนี้
ใช่ ค่ะ
อ่า
ตัวเองเป็นลูกหนี้ถูกต้องแล้ว
อ่าถูกแล้วขออภัยครับตามมาตรา
ค่ะ
เก้าสิบทับสิบ แห่งพรบล้มละลายและกำหนดให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรียกประชุมเจ้าหนี้ทั้งหลายโดยด่วนที่สุดเพื่อพิจารณาเลือกว่าใครควรจะเป็นผู้ทำแผน
ใช่ค่ะ
ก็จะเหมือนคือหลายๆท่านก็จะคุ้นเคยกับตอนที่การบินไทยนะที่มีผู้บริหารแผนผู้จัดทำแผน
ใช่ซึ่งส่วนที่ตอนครั้งเมื่อ เจ เค เอ็น เนี่ยยื่นไปที่ศาลในการขอฟื้นฟูกิจการครั้งนั้นเนี่ยยื่นขอให้ตัวเองเป็นผู้ทำแผนด้วยนะแต่ศาลเนี่ยอนุมัติให้ฟื้นฟูค่ะแต่ว่าไม่ได้อนุมัติให้
ครับ
เจ เค เอ็น ไม่ได้อนุญาตให้ เจ เค เอ็น เป็นผู้ทำแผนด้วยตัวเองเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกประชุมเจ้าหนี้และให้เจ้าหนี้เนี่ยมาร่วมกันพิจารณาว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการ
แต่ในระหว่างที่ดำเนินการเพื่อตั้งผู้ทำแผนเนี่ยก็ได้กำหนดให้บริษัทของลูกหนี้ก็คือตัว เจ เค เอ็น เนี่ยเป็นผู้บริหารแผนชั่วคราวไปก่อนและให้มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้ต่อไปภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จนกว่าจะมีการตั้งผู้ทำแผนอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ ให้เป็นผู้บริหารชั่วคราวไม่ใช่ผู้บริหารแผนชั่วคราวนะคะผู้บริหารแผนเดี๋ยวจะไปหากันทีนี้เมื่อมีคำสั่งมาเช่นนี้ผลจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้บ้างอันดับแรกนะคะอำนาจหน้าที่ในการจัดการกิจการทรัพย์สินของ เจ เค เอ็น เนี่ยสิ้นสุดลงค่ะตามพรบล้มละลายมาตรา เก้าสิบทับยี่สิบ สิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายของผู้ถือหุ้นของบริษัท เจ เค เอ็น ก็ระงับลงด้วยนะคะเว้นเฉพาะสิทธิ์ที่จะได้รับเงินปันผลใครไปซื้อหุ้น
ครับ
เจ เค เอ็น ไว้และจะต้องได้รับเงินปันผลยังคงได้อยู่นะคะแล้วก็สิทธิ์ดังกล่าวนี้เนี่ยตกแก่ผู้บริหารชั่วคราวเท่านั้นจนกว่าจะมีการตั้งผู้ทำแผนขึ้นมาดูแลต่อถัดมาค่ะ บริษัทที่เคยมีการเรียกประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีกันเอาไว้เนี่ยเขานัดไว้ สามสิบ เมษาก็เป็นอันยกเลิกนะคะ เพราะเดี๋ยวทางด้านของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเขาจะเป็นผู้เรียกประชุมเจ้าหนี้เอง
ครับ
เพราะฉะนั้น สามสิบ เมษายกเลิกการประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นความคืบหน้าของ
อ่ะ
เจ เค เอ็น ค่ะ
หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
มีขายแล้วที่ ซี เอ็ด Book Center ทุกสาขาตั้งแต่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป
ตั้งแต่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป